ได้แล้วมือปืนลอบยิงประธานชุมชนหมู่หนึ่งตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาได้สัดทอดผู้จ้างวานเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตนาทีชีวิตวัวหลุดเข้าโรงพยาบาลแม่สอดแพทย์พยาบาลและประชาชนร่วมกันไถ่ชีวิตสร้างบุญคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเครือข่ายผู้ปกครอง คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดบุญาวาสร่วมการต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทานสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลน,นครแม่สอดกับดิฉันนางสาวรพาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุง่งจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและประชุมประจำเดือนกันยายนค่ะชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร,ร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดร,ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ประจำเดือนกันยายนให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุง่งและที่ทำการชุมชนบ้านทุง่งเขตเทศบาลนครแม่สอดอําเภอแม่สอดจังหวัดตานางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอําเภอแม่สอดนำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุง่งจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ได้มีการตรวจวัด,วดความดันโลหิตสูงชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงจากเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตน ให้ห่างไกลาจากโรคมีสุขภาพที่ดีขึ้นการพบปะพูดคุยจากนายมนัททวีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอดปิดท้ายด้วยการมอบกระติกน้ําให้แก่สมาชิกผู้สูงอายุและร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเครือข่ายผู้ปกครอง คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยาวาฒร,ร่วมการต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทานค่ะที่โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาฒเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากดกเรเทิดเกียรติชินสรนันนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายสั่งการให้ในายกุลเครือวีระ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลน,นครแม่สอดคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเครือข่ายผู้ปกครองผู้นำชุมชนอสอมอนในเขตพื้นที่ให้บริการผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลน,นครแม่สอดนางวาสนาเบ้านีรองผู้อำนวยการสถานศึกษารักษาการในตำแหน่งแทนผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะครูและนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยญาวาาร,ร่วมการต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทานโดยเริ่มจากการต้อนรับทักทายสภานักเรียนติด่อดดอกไม้ให้แก่ทางคณะการไหวพระพุทธรูปประจำโรงเรียนต่อด้วยการแสดงต้อนรับของเด็กนักเรียนในการนี้นายกุลเครวีระรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยาวาฒเป็นผู้แทนกล่าวรายงานส่วนทางด้านของนายเจิดจ้าน้อยสำลีรองผู้อำนวยการสำนักง,งานเขตพื้นที่การประถมศึกษาตากเขตสองได้กล่าวนำการไหว้พระสวดมนต์และกล่าวถึงการมาประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทานในครั้งนี้ว่าการมาประเมินนี้เป็นไปตามวาระทำตามขั้นตอนตามกระบวนการทุกอย่างและพร้อมเสนอข้อคิดเห็นชี้แนะ เพื่อให้ทางโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสได้นำไปปรับปรุงเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปเป็นการเพิ่มศักยภาพของสถานศึกษาในลำดับต่อไป ครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมูลนิธิสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังหรือสวคค่ะที่ห้องประชุม AEC ชั้น2เทศบาลนครแม่สอดด็เตอรเทิดเกียรติชินสรนันนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ในายธิรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีว่าที่พันตรีภัยทูนปริญญาธรรมกุล รักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานและเจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมูลนิธิสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังหรือสวคที่นำโดยนางสาวอัชาราโภนณ์รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการศุลกาการชำนาญการพิเศษและดรปรียาผาติชน รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังพร้อมคณะ19คนเข้าศึกษาดูงานด้านภาพรวมเศรษฐกิจทั่วไปของแม่สอดความสำคัญของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษต่อเศรษฐกิจและสังคมแม่สอดการค้าชายแดนและด่านศุลกากรของจังหวัดตากมีผลต่อเศรษฐกิจและสังคมของแม่สอดอย่างไรแผนการยุทธศาสตร์เพื่อรองรับการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของเทศบาล ความคาดหวังต่อการใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลศุลกากรเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิเคราะห์ของกรมศุลกากรและรับฟังข้อเสนอแนะอื่นๆจากเทศบาลนาครแม่สอดโดยการศึกษาดูงานในครั้งนี้ดำเนินตามโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรส่วนวิเคราะห์และติดตามการจัดเก็บภาษีอากรและการใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลกรมศุลกากร เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรให้สามารถพัฒนาระบบประมวลผลวิเคราะห์และสามารถนำเสนอข้อมูลจากฐานข้อมูลที่มีอยู่ของกรมศุลกากรตลอดจนข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานภายนอกให้ตรงกับความต้องการของบุคคลและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนได้อย่างยั่งยืนต่อไปนาทีชีวิต วัวหลุดเข้าโรงพยาบาลแม่สอดแพทย์พยาบาลและประชาชนร่วมกันไถ่ชีวิตสร้างบุญค่ะเมื่อวันที่22กันยายน2558ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุวัวเพศผู้ตัวหนึ่งได้วิ่งเข้าไปที่ห้องตรวจโรคอายุรกรรมแผนกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลแม่สอดสร้างความแตกตื่นให้กับเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยรวมถึงผู้มารับบริการ แต่ไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ช่วยกันจับวัวตัวนี้ไว้ซึ่งทราบจากเจ้าของวัวดังกล่าวว่ากำลังจะนำวัวไปเตรียมค่าชำละเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดทราบจึงเกิดความสงสารและรับซื้อไว้ซึ่งวัวตัวนี้มีมูลค่าถึง33,000บาทจึงได้ประกาศเชิญชวนให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและผู้มารับบริการร่วมกันบริจาคเพื่อซื้อวัวตัวนี้ปรากฏว่า มีผู้ใจบุญร่วมบริจาคไทยชีวิตวัวตัวนี้อย่างล้นหลามเป็นจำนวนมากถึง135966บาท75สตางค์โดยวัวตัวนี้ทางโรงพยาบาลแม่สอดจะนำไปถวายให้แก่สำนักสงฆ์เอื้องดอยบ้านหัวฝายตำบลพระาธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งทำพิธีถวายเมื่อวันที่23กันยายน2558ที่ผ่านมาโดยในแพทย์จรัยวิวัฒคุณูปการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดเป็นตัวแทนถวายให้แก่พระมานพทีระพัทโทสสำหรับเงินในส่วนที่เหลือเนื่องจากเป็นเงินที่พี่น้องประชาชนได้บริจาคมาเพื่อไถ่ายชีวิตวัวจึงจะนำเงินดังกล่าวไปซื้อวัวที่โรงฆ่าสัตว์และถวายให้แก่สำนักสงฆ์เอื้องดอยเพื่อสร้างคอกให้กับวัวและเป็นค่าใช้ใจ่ายในการดูแลว,วัวต่อไปเมื่อวานมีวัว ที่จะถูกนําไปที่โรงพ่าตว์นะครับก็วิ่งหลุดออกมาจากที่โรงพ่าบา์มาที่โรงพยาบาลเข้ามาที่ตึกผู้ป่วยนอกซึ่งประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันจับไว้ได้แล้วก็ทราบว่าตัวตัวนี้ก็จะถูกนําไปที่โรงพ่าบย์เพื่อไปเจ้าหน้าที่ ทุกคนก็มีจิตสถานครับรวมทั้งประชาชนที่จะช่วยกันไถ่ชีวิตตัวตัวนี้พอเมื่อทุกคนทราบนี้ก็มีการร่วมแรงร่วมใจในการบริจาคทรัพย์นะครับได้เงินมาทั้งหมด1นึ0 0แสนสองเศษนะครับ<ว><ว><ว>เราก็จะนําไปไถ่ชีวิตโคตัวนี้พร้อมกับไอเงินที่เหลือก็จะไปไถ่ชีวิตโคต,ตัวอื่น เท่าที่มียอดเงินอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้วก็ประชาชนและผู้ป่วยทุกคนที่มีจิตสรัทธาในการทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ต้องขอบคุณมากครับจับได้แล้วมือปืนลอบยิงประทานชุมชนหมู่หนึ่งตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาได้สัททอดผู้จ้างวาน เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะเม <st> ื่อวันที่23กันยายน2558ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวจังหวัดตากรายงานกรณีเมื่อกลางดึกของวันที่13กันยายนนายดวงจันทร์หรือชมปัญญาอายุ51ปีประธานชุมชนหมู่หนึ่งตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากถูกคนร้ายลอบถูกยิงด้วยปืน ที่ใช้กระสุนขนาดจุดสอง,สองเข้าท้ายถอยทะลุหน้าผากหนึ่งนัดโดยที่นางอํานวยปัญญาอายุ50ปีพรรยาผู้ตายให้การว่าช่วงเกิดเหตุตนนอนหลับอยู่ในห้องนอนเนื่องจากกินยาแก้แพ้เพราะไม่สบายจึงหลับไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งตอนดึกตื่นขึ้นมาเพื่อจะเข้าห้องน้ำขณะเดินผ่านห้องนั่งเล่นได้ยินเสียงทีวีเปิดอยู่จึงชะโงกไปดู ก็เห็นสามีนอนคว่ำหน้ามีเลือดไหลนองพื้นจึงร้องเรียกคนมาช่วยต่อมาเวลา10นาฬิกา30นาทีในวันที่23กันยายน2558พันตำรวจเอกอัมพลวงใหญ่รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรตากพร้อมด้วยพันตำรวจโทสิริวัต์กุมสันเทียรองผู้กํากับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระพันตำรวจโทปร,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 ระเสริฐจันจเจริญ รองผู้กำกับการปราบปรามพันตำรวจโทพโนพดลจันสีสารวัตรสืบสวนสอบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนปราบปรามได้นำตัวนายอุดมช่างบัณฑิตอายุ54ปีอยู่บ้านเลขที่323หมู่หนึ่งตำบลพบพระอำเภอพบพระซึ่งเป็นมือปืนและถูกจับกลุมตัวได้เมื่อช่วงเช้าวันเดียวกันมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งนี้ การทำแผนเริ่มตั้งแต่มือปืนไปรับอาวุธปืนจากญาติผู้จ้างวานจากนั้นเดินทะลุหลังบ้านผู้ตายมาซุ่มยิงนายดวงจันทร์จนเสียชีวิตนำปืนไปฝังดินแล้วกลับไปนอนที่บ้านซึ่งอยู่ในซอยข้างบ้านผู้ตายจนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มโดยตลอดการทำแผนเจ้าหน้าที่ต้องให้ผู้ต้องหาสวมเสื้อเกราะเพราะมีญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตจำนวนมากมามุงดูซึ่งอาจกโกรธแค้นเข้ารุมทำร้ายได้ ด้านพันตำรวจเอกอัมพลวงใหญ่รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรตากกล่าวว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนและตรวจสอบเอกสารหลักฐานรวมทั้งในส่วนของนิติวิทยาศาสตร์มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงจนสามารถจับกลุ่มตัวมือปืนรายนี้ซึ่งเป็นชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์โดยนายอุดมมือปืนรับสารภาพหมดเปลือกว่านางอํานวยปัญญาอายุห0ปีพันยาผู้ตาย เป็นผู้ใช้จ้างวานเนื่องจากโกรธที่สามีไปมีหญิงคนใหม่ส่วนค่าจ้างเป็นการต่างตอบแทนกันขณะที่นางอานวยภรรยาผู้ตายที่ถูกสะทอดว่าเป็นผู้จ้างวานนั้นได้ให้ในายมงคลปัญญาอายุ25ปีลูกชายซึ่งเป็นทนายความมาแจ้งกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีว่าจะเข้ามอบตัวเองไม่ต้องออกหมายจับอย่างไรก็ตามมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบตามประกบผู้จ้างวานรายนี้อยู่ด้วย หากยังไม่เข้ามอบตัวหรือมีทีท่าว่าจะหลบหนีจะเข้าจับกลุ่มตัวในทันทีเราให้ทางชุดสืบสวนเนี่ยได้พยายามถามทั้งสาเหตุว่าในขณะที่ผู้ตายเนี่ยมีมีอ่ไรมีสภาพฐานหน้าที่เป็นประธานชุมชนคือลักษณะคล้ายกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มีเพราะเราเข้าใจว่าจะมีหลายสาเหตุทั้งเรื่องเงินชุมชน แล้วก็เรื่องส่วนตัวจากการตรวจสอบแล้วสรุปแล้วเนี่ยจากการสืบสวนทั้งหมดแล้วพบว่าเป็นเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวนะครับ <arada S 1> <ๆ bor. S 2> แล้วก็วันนี้เราจับคุมผู้ต้องหาได้ได้พร้อมของกลางเอาวุปืนจุดสองสองนะครับซึ่งผู้ต้องหาหยินยอมและพาไปค้นไปเอาปืนด้วยตนเองนะครับแล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ยมีพยานที่เกี่ยวข้องที่สามารถยืนยันว่า ผู้บรริหาเนนี่ป็ผู้กระทำผิดอย่างแท้จริงนะครับก็เราจะให้ความเป็นธรรมทั้งทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้เราเองเนี่ยได้สืบสวนโดยทางฝ่ายสืบสวนของสพอุบัติเนะครับทั้งอ่วมกับล้มกับสืบสวนสอบสวนสารวัตรสืบสวนร่มกับป้องกันปราบปรามและฝ่ายทางคะแนนสืสวนได้รวบรวมในด้านฐานทุกทุกด้านนะครับแล้วก็ความเชื่อมโยงต่างๆเชื่อว่าคดีนี้ก็ เป็นการจับคุมที่มีพยานหฐานที่แท้จริงและสาเหตุก็เป็นเรื่องอขวดเครื่องในเรื่องครอบครัวนะครับก็เราก็จะเร่งรัดรวบรวมพยานหฐานเพืดำเนินการฟ้องผู้ต้องหาต่อไปครับถ้าเป็นการบ้างจากว่าจ้างหรือว่าจ้างวานลักษณะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการว่าจ้างก็อาจเป็นลักษณะทํโทดแทนผู้มีพระคุณซึ่งอาจจะมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนอื่นๆ,ๆน,ะนะคือลักษณะเหมือน,ในใคล้าคล้าย ึ่งจ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่จ้างแต่อาจจะได้ผลประโยชน์ตอบแทนจากเมื่อเมื่อเมื่อทำแล้วเพราะผู้อ่อผู้ต้องหาเองมีมีฐานะเป็นเป็นลูกจ้างซึ่งมาอยู่ในภพภาสนานนะะครับเป็นคนท่าตะโกนะครับทิ้งท้ายข่าวกันในช่วงนี้ขอเชิญสิทธิ์เก่าทุกรุ่นของโรงเรียนสพวิทยาคมเข้าร่วมงานเฉลิมฉลอง100ปีศักดิ์ศรีสพวิทยาคมในวันที่30กันยายนจนถึงวันที่9ตุลาคม 2,558ณบริเวณโรงเรียนสพวิทยาคมค่ะหมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้กันแล้วนะคะท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้8นาฬิกา12นาฬิกา15นาฬิกา18นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา21นาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนาครแม่สอดดิฉันนางสาวรพาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ